วันนี้เราจะวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจากผู้สื่อข่าวของเราค่ะที่ลงพื้นที่แล้วก็ติดตามปัญหาในหลายๆเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขนะคะวันนี้คุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัยอยู่ในรายการกับเราสวัสดีค่ะ
ครับผมอย่างที่คุณอรวรรณบอกนะครับว่ามันติดหนี้กันจริงๆหรือเปล่าสปสชเนี่ยติดหนี้หรือเปล่าเนี่ยคำนี้เนี่ยที่ผ่านมาผู้บริหารระดับสูงไม่เคยพูดนะครับไม่เคยยอมรับว่ามีการติดหนี้แต่การที่คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีซึ่งก็อย่าลืมนะครับว่าอดีตท่านเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเคยเป็นประธานบอร์ดสปสชพูดออกมาเองว่าสปสชติดหนี้หลายโรงพยาบาลมันก็เลยเป็นเรื่องที่สงสัยจะติดจริงๆแล้วทำให้นักข่าวอย่างเราสงสัยด้วยเหมือนกันว่าแล้วที่ผ่านมาที่พยายามชี้แจงว่าไม่ได้ติดหนี้เป็นกติกาการจ่ายอย่างนั้นคืออะไรทั้งๆที่ข้อมูลวันนี้ก็ชัดเจนว่าอาจจะติดหนี้กันจริงๆการติดหนี้ของสปสชส่งผลกระทบอย่างไรต่อโรงพยาบาลเราได้เห็นคุณหมอเหรียญทองออกมาบุกมาทวงหนี้กลางวงแถลงข่าวแต่สำหรับชาวบ้านล่ะชาวบ้านเขาได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างลองไปฟังกันนะครับว่าเขาสะท้อนเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
คือรัฐบาลอ่ะเขาไม่จ่ายให้ ไม่จ่ายให้ทางนี้เขาก็ขาดทุน เขาได้ขอเก็บเนี่ย แต่ก็ทุกคนก็ก็เต็มใจให้นะคะ แต่ว่า ทีนี้ตรงนี้มีเรื่องยาละก็ขอให้นายกแบบ ช่วยเหลือหน่อยเพราะว่าทางนี้เขาก็ดูแลคนจนเยอะเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขาเอาแต่ได้อย่างเดียว
ครับ
อยู่คลองสามโน่นน่ะ
อ๋อ
ใกล้ๆธัญญะโน่นนะคะ
แล้วทำไมถึงมารักษาที่เนี่ยครับ
เพราะว่าก่อนเราอยู่นี่เขาให้ย้ายมานี่ก็อยู่นี่ใช่ไหม
อ๋อ
ก็ก็ก็ต้องมานี่ ก็ย้ายไปที่โน่นแต่ที่โน่นมันก็พูดกันตรงๆค่ะบอกว่ารักษามัน ของรัฐบาลเนาะ
ครับครับ
มันก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอกอ่า
เมื่อก่อนสามสิบบาทนะ จ่ายสามสิบบาทก็รับยากลับบ้านได้เลย เดี๋ยวนี้สามสิบบาทไม่ต้องจ่ายมาจ่ายค่ายาเจ้ากี่ยาเจ้ากี่วันสามสิบวันยี่ สองเดือน กี่เดือนเราก็ต้องจ่ายตามนี่เข้าไป
ครับ
แต่เก็บบิลไว้
อ่า
ทางรัฐมาจ่ายมาทางโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ เราไปยื่นโรงพยาบาลโรงพยาบาลคืนให้เรากลับ
อืม
อย่างเงี้ย
ถ้าฟังเสียงของผู้ป่วยในเวลานี้ความกังวลหลักๆของเขาน่าจะอยู่ที่ว่าถ้าเกิดสปสช.มีงบไม่เพียงพอหรือว่าอาจจะไม่มีงบแล้วแบบนี้จะกระทบสิทธิ์กับผู้ป่วยไหมคะ
อย่างแรกที่เราได้เห็นนี่คือเราได้เห็นว่าเขาเนี่ยต้องจ่ายค่ายาเองแล้วนะครับผู้ป่วยที่เราไปสัมภาษณ์นั่นก็คือผู้ป่วยในโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะของคุณหมอเหรียญทองนั่นแหละพอมีปัญหากันแบบนี้โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะไม่สามารถจะ ทวงหนี้หรือได้รับค่าชดเชยที่เป็นธรรมได้เนี่ย ก็ล่าสุดก็คือต้องให้คนไข้จ่ายเงินเองแล้วจะบอกว่านอกจากโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะแล้วเนี่ยโรงพยาบาลรัฐอื่นๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครหรืออาจจะทั่วประเทศก็อาจจะเป็นแบบเดียวกันก็คือมีปัญหาสภาพคล่องเพราะให้บริการผู้ป่วยสิทธิบัตรทองเป็นจำนวนมากและนั่นก็เป็นที่มาที่ทำให้สปสชนะครับที่มีการประชุมบอร์ดไปเมื่อวันที่หกตุลาคมเนี่ยต้องของบกลางมา ปิดช่องโหว่อุดหนี้เหล่านี้ถึง แปดพัน ล้านบาทเลยนะครับเลยอยากจะมาชวนดูว่า แปดพัน ล้านบาทนั้นใช้อะไรบ้างลองดูนะครับ แปดพัน ล้านบาทที่คุณอนุทินเขาพูดกับนักข่าวบอกว่าตอนนี้เล็งเอางบกลางมาเคลียร์บัญชีเนี่ยก็จะมีอยู่สองส่วนจากแปดพัน แปดพัน ล้านบาทเนี่ยอย่างแรกก็คือจะเป็นใช้เพื่อชดเชยค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลรัฐที่ให้งบประมาณเกินงบอันนี้เป็นคำที่ระบุในเอกสารทางการเลยนะครับสังเกตดูให้ดีว่ามีโรงพยาบาลรัฐที่ให้บริการเกินงบประมาณจำนวนเงินที่ต้องเอาไปโปะของปีหกแปด สี่พันสามร้อย ล้านบาทครับกับอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องเอาไปโปะเหมือนกันเพราะว่ากองทุนติดลบก็คือการให้บริการผู้ป่วยไตวายเรื้อรังซึ่งเป็นงบปลายเปิดแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอเปิดให้คนมาฟอกไตจำนวนมากๆคนเข้ามาใช้บริการมากก็งบที่ตั้งไว้ไม่พอติดลบต้องของบกลางมาโปะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นสถานการณ์ที่เราได้เห็นแต่คำถามก็คือว่า สี่พันสามร้อย บาท สี่พันสามร้อย ล้านบาทจะเพียงพอที่จะใช้หนี้หรือว่าเคลียร์บัญชีโรงพยาบาลรัฐที่ติดค้างกันอยู่หรือไม่แล้วยังไม่พูดถึงปีต่อไปจะเป็นยังไงต่อนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของปลัดกระทรวงสาธารณสุขซึ่งได้เข้าประชุมกับบอร์ดสปสชต้องบอกนะครับว่าการประชุมบอร์ดสปสชเนี่ยที่ผ่านมาปลัดกระทรวงสาธารณสุขจะไม่ได้ค่อยเข้าร่วมครับเพราะว่าการบริหารกระทรวงสาธารณสุขจะเหมือนกับมีปลัดสองคนก็คือตัวปลัดกระทรวงสาธารณสุขคนใหม่คนนี้กับเลขาธิการสปสชที่ดูเรื่องเงินก็จะเหมือนกับมีศักดิ์และสิทธิ์เหมือนปลัดอีกคนนึงกระทรวงหนึ่งเหมือนมีปลัดสองคนนะครับกระทรวงอื่นจะไม่เป็นแบบนี้แต่ว่าเมื่อวานเมื่อวันที่หกที่มีการประชุมครั้งแรกต้อนรับกับรัฐมนตรีใหม่ปลัดสมฤกษ์ซึ่งเป็นปลัดคนใหม่ก็เข้าร่วมการประชุมด้วยสิ่งแรกที่ปลัดกระทรวงสาธารณสุขคนใหม่ทำก็คือเอาข้อมูลโรงพยาบาลติดลบขึ้นมาโชว์ให้สปสชได้ดูลองไปฟังเสียงปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับ
ข้อมูลสถานการณ์การเงินครับของโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยเราก็พบว่าสถานการณ์การเงินของโรงพยาบาลโดยภาพรวมเนี่ยลดลงนะครับนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็พอดูว่าจากการลดลงเนี่ยเพราะสาเหตุจากอะไรเนี่ยก็มีการบริการ ซึ่งโรงพยาบาลในกระทรวงสาธารณสุขให้บริการทั้งสิทธิ์สามสิบบาท สิทธิข้าราชการ สิทธิประกันสังคมนะครับเพราะฉะนั้นพอ เราก็พบว่าสิทธิ์ของสามสิบบาทเนี่ยมีภาวะของการ ไม่สมดุลขาดทุนนะฮะจาก รายรับที่ได้รับเข้ามากับรายจ่ายที่จ่ายออกไป แต่ไงก็ตามเนี่ยถ้าเรารวมทุกสิทธิ์ในการรักษาของโรงพยาบาลเนี่ย ก็รวมๆแล้วเนี่ยถือว่าไม่ได้ขาดทุนนะครับ ก็เป็นการนำเสนอในในใน สำนักงานหลักประกันสุขภาพเพื่อพิจารณาเรื่องของการจัดสรรงบประมาณในอนาคตข้างหน้าครับ
เหมือนกับว่าเป็นภารกิจของปลัดกระทรวงคนใหม่นะครับที่ต้องบอกว่าออกมาไฟท์เพื่อลูกตัวเองก็คือโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขที่กำลังเจอภาวะขาดดุลในเรื่องของงบประมาณเพราะว่าให้บริการผู้ป่วยสิทธิบัตรทองจะเห็นได้นะครับว่าโรงพยาบาลรัฐก็หนักไม่แพ้กันนะครับ
ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐก็พอจะเข้าใจได้ว่าอาจจะไม่มีสิทธิ์ในการปฏิเสธ หรือจริง ๆ แล้วไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชน ถ้าไม่มีเงินจ่ายเขาสามารถที่จะปฏิเสธการรักษาได้ไหมคะ
ผมเชื่อว่าวิชาชีพทั้งโรงพยาบาลและเอกชนเนี่ยครับเป็นวิชาชีพแพทย์เหมือนกันทุกคนมีจรรยาบรรณครับเห็นผู้ป่วยมาไม่รักษาคงไม่ได้นะครับแต่เรื่องเงินเป็นเรื่องที่ต้องจัดการกันต่อไปอย่างโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเราก็จะเห็นว่าพยายามจะหาช่องทางต่างๆเพื่อที่จะต้อนรับผู้บริการหรือเป็นผู้ป่วยเนี่ยให้ยังสามารถรักษาต่อไปได้ในขณะเดียวกันนั่นเป็นสาเหตุที่เราได้เห็นท่าทีอันขึงขังและดุดันของคุณหมอเหรียญทองซึ่งผมเชื่อว่านั่นเป็นกลไกที่มนุษย์ปกติทำนะครับเพราะว่าอาจจะไม่เหลือทางเลือกอะไรเลยทำให้ต้องออกมาต่อสู้ผ่านสื่อแบบนี้เพื่อหวังว่าจะได้เงินมาชดเชยบ้างเมื่อพูดถึงเรื่องของคุณหมอเหรียญทองเนี่ยครับต้องบอกนะครับว่าปัญหาของคุณหมอเหรียญทองเนี่ยเป็นปัญหาที่สะท้อนระบบสาธารณสุขในกรุงเทพมหานครไม่ต้องพูดถึงต่างจังหวัดนะครับอันนี้เราจะพูดถึงระบบในกรุงเทพมหานครเพราะว่าโรงพยาบาลของคุณหมอเหรียญทองเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพระบบการจ่ายเงินของกรุงเทพมหานครต่างจากต่างจังหวัดนะครับและชนวนเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งและข้อพิพาทที่เราเห็นมีการติดหนี้ค้างกันต่างๆนานาก็มาจากระบบที่เรียกว่าระบบ Point System ครับระบบ Point System คืออะไรนะครับระบบ Point System เนี่ยจะเป็นระบบที่เขาเอาไว้ใช้รักษาผู้ป่วยนอกนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้เลยนะครับว่ามันจะเป็นคิดคิดการมันจะเป็นการคิดแต้มแต้มหนึ่งก็จะเท่ากับหนึ่งบาทหนึ่งบาทเท่ากับหนึ่งแต้มแต่พอปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเขาบอกว่าจำนวนผู้ป่วยมีจำนวนมากพอมีจำนวนมากเงินไม่พอเมื่อเงินไม่พอหนึ่งแต้มที่เคยหนึ่งบาทก็จะลดลงมาเหลือหนึ่งแต้มเหลืออยู่ที่ห้าสิบสตางค์หรือห้าสิบเอ็ดสตางค์ลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับถามว่าทำไมจะต้องปรับลดค่าเงินต่อแต้มให้มันลดลงเพราะว่างบประมาณปลายปิดครับงบประมาณมีจำกัดเพราะฉะนั้นเมื่อมีการลดแต้มแบบนี้ผลกระทบต่อโรงพยาบาลเมื่อก่อนเคยได้รับการชดเชยอย่างเต็มที่ลดลงครึ่งหนึ่งก็เหลือเพียงครึ่งเดียวโรงพยาบาลไปไม่ไหวแน่นอนผมขอให้คุณหมอสนั่นนะครับซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชซึ่งเป็นโรงพยาบาลในสังกัดของโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์ช่วยอธิบายให้เราฟังว่าระบบ Point System คืออะไรและส่งผลกระทบต่อโรงพยาบาลอย่างไรครับ
แต่ โอ พี Refer เนี่ย เนื่องจากโรงพยาบาลไม่ได้รับเงินเหมาจ่ายรายหัวไม่ได้ไปตกลงอะไรทั้งนั้น
ครับ
แล้วประกาศเนี่ยก็ประกาศว่าจ่าย point ละบาท
อา
มันก็เงินมันก็ขาดไปพันกว่าล้านแหละ
อ๋อ ครับ ครับ
นะ
ครับ
ถ้าถามว่าสปสชกทม
อา
นะแก้ปัญหานี้โดยการบอกว่าเอาถ้างั้นก็ใช้ point system แล้วกันไม่ต้องจ่ายหนึ่ง point หนึ่งบาท ให้โรงพยาบาลรับส่งต่อความจริงโดนหมดนะ
<chuckles> ครับ
คลินิกชุมชนอบอุ่นศูนย์บริการสาธารณสุขโรงพยาบาลรับส่งต่อโดนหมดโดนทั้งระบบ
ครับ อืม
โรงพยาบาลก็บอกว่าไม่ได้
อืม
ข้อตกลงเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นข้อตกลงเราบอกว่าจ่ายหนึ่ง point หนึ่งบาท
อืม
อยู่ต้องจ่ายหนึ่งบาท
ครับ
แต่อปสคก็มีมติบอกว่าจ่าย point ละห้าสิบเอ็ดสตางค์
โอ้โฮ ลดไปครึ่งหนึ่ง
ก็ไปครึ่งหนึ่งไงมันก็เจ๊งไงเอ้ยถ้าเราถ้ายอมรับก็เจ๊ง
ครับ
ครับก็อย่างที่อาจารย์บอกนะครับอย่างที่อาจารย์บอกว่ากระทบทั้งระบบเลยโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครเจอระบบ point system พอเงินไม่พอปรับลดค่าเงินลงต่อแต้มแบบนั้นกระทบกันหมดเลยนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าทางเลือกเป็นยังไงผมทำเรื่องนี้มาหลายรอบนะครับพอจะสรุปเป็นวังวนบัตรทองคร่าวๆแบบนี้ต้องบอกว่าที่ผ่านมาในรอบสี่ปีคนไข้ป่วยหนักเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนไข้ป่วยหนักหมายความว่าอะไรหมายความว่ายิ่งป่วยหนักยิ่งใช้เงินในการรักษาเยอะมากขึ้นนะครับพอคนไข้ป่วยหนักใช้เงินเยอะแต่กลไกการจ่ายไม่ทันความเป็นจริงมีการกำหนดกติกาต่างๆเพื่อที่จะมามาเขาเรียกมาสร้างสมดุลกับเงินไม่พอคือไม่ไม่มีเงินก็เลยมากำหนดกติกาที่มันซับซ้อนแบบนี้มันเลยทำให้โรงพยาบาลขาดทุนครับพอโรงพยาบาลขาดทุนปุ๊บทำยังไงต่อต้องเพิ่มงบประมาณแต่ถ้าเพิ่มงบประมาณแล้วไม่แก้ปัญหามันก็จะวนต่อไปแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปถามภาคประชาชนคุณนิมิตก็บอกว่าคุณอนุทินยอมรับแล้วว่าสปสช.ติดหนี้โรงพยาบาลแต่อาจจริงๆต้องไปดูไส้ในอาจจะเรียกว่าหนี้ซะทีเดียวภาคประชาชนก็อยากจะไม่ยอมรับแบบนั้นแต่ที่แน่ๆเชิงนโยบายจะต้องเพิ่มงบไหมลองไปฟังคุณนิมิตครับ
อืม อืม
ที่ผ่านมาบอร์ดก็เคยมีมติจ่ายเงินล่วงหน้าให้ไปก่อนหกสิบกว่าล้านเพื่อรักษาสภาพคล่องอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มานั่งคุยกันมันแล้วมาอย่างที่หมอเหรียญทองมาก็ได้จะเสียงดังก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวค่อยๆคุยกันว่าเออมันเป็นอย่างนี้ถ้ากติกามันไว้ว่าอย่างนี้สปสช.เองก็จะไปจ่ายนอกจากกติกาก็ไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมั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 นมีกรอบอะไรที่บังคับทุกทุกฝ่ายไว้ว่าใครต้องทำอะไรยังไงอ่ะ
ครับ อืม
เอ่อฝ่ายนโยบายเนี่ยต้องช่วยดูว่าถ้างบประมาณที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกมันไม่พอจะเพิ่มยังไงเนี่ยนะครับเป็นเป็นความเห็นผมผมคิดว่าควรจะเป็นแบบนี้มากกว่า
ครับ
ทางออกก็คือคงจะต้องตั้งวงคุยกันอีกนะครับมีวงคุยกันมาหลายรอบแล้วปัญหาก็คืองบไม่พอคนป่วยมากขึ้นระยะยาวคงจะต้องทำยังไงให้คนป่วยลดลงเพื่อจะให้ใช้งบประมาณลดลงตามไปด้วยน่าจะเป็นทางออกที่ยาวแต่ก็ยากเหมือนกันครับ
ค่ะยังไงก็ต้องฝากคุณวชิรวิทย์นะคะตามต่อนะคะสำหรับเรื่องนี้วันนี้ขอบคุณคุณวชิรวิทย์